สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมายื่นแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ชำระภาษีออนไลน์นะ สำหรับตอนนี้เป็นปี สองห้าหกหก นะคะ เราจะยื่นแบบแล้วก็เสียภาษีของปี สองห้าหกห้า นะคะ เป็นรายได้ของปีที่แล้วนะ อ่า มันรวบรวมเสร็จแล้วก็เอามายื่นปีนี้นะ สำหรับคนที่วาดรูปขายออนไลน์อย่างพิมพ์นะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะยังไงนะ โอเค ไปที่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ ยื่นที่ไหนนะ search Google เลยนะคะ ยื่นแบบออนไลน์นะ มันก็จะโชว์ผลการค้นหานะคะ ไปที่กรมสรรพากรนะคะ แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ ป้าบ อ่า คลิกมาแล้วนะคะ ก็ปิดไปนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ยื่นแบบออนไลน์นะ สำหรับคนที่เคยยื่นแบบมาแล้วนะคะ ก็จะมีเลขบัญชีนะคะ ก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะ เราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยจะยื่นแบบนะคะ ก็ต้องไปสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่ะ พิมพ์มีแล้วพิมพ์ก็จะเข้าสู่ระบบนะคะ เขาก็จะส่ง โอ ที พี มาให้เรานะ เป็นเบอร์มือถือที่ ที่ได้แจ้งไว้นะ อ่ะ ขอรหัส โอ ที พี ก่อนนะคะ ดูสิ อ่ะ มาแล้วนะคะ ใส่ โอ ที พี เข้าไปนะคะ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะยื่นแบบเป็นภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะ ซึ่งพิมพ์บันทึกแบบร่างไว้นะ เราก็กรอกกรอกเสร็จเราเซฟไว้นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำโชว์ประชาชนนะ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่มีก็คลิกยื่นแบบแล้วก็กรอกกรอกกรอกไปนะ ตามนั้นนะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปที่แบบร่างของพิมพ์นะคะ อ่า แล้วก็คลิก เพื่อแก้ไขแบบร่างนะคะ คลิกตรงนี้นะ ทีนี้ขั้นตอนนะมันจะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือเรากรอกข้อมูลข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ อ่า แล้วก็กรอกเงินได้นะคะ ว่าเรามีรายได้อะไรบ้างนะ อ่า เป็นเงินได้ประเภทไหนนะคะ อ่า ต้องแบบแยกประเภทกันด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็จะกรอกค่าลดหย่อนนะคะ เสร็จแล้วมันจะได้เป็นเงินได้สุทธิของเรานะคะ แล้วก็เราจะเอาเงินนั่นแหละนะ มาเสียภาษีนะคะ ตามระบบเขานะคะ ตรวจสอบข้อมูลเสร็จก็ยืนยันการยื่นแบบนะคะ ถ้ามีเสียภาษีก็จะเสียตรงนี้นะคะ อ่า ขั้นตอนประมาณนี้นะ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ กรอกข้อมูลผู้เสียภาษีนะคะ ข้อมูลพิมพ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ก็จะคลิกถัดไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงตอนกรอกเงินได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแยกประเภทของเงินได้ของเรานะคะ เราต้องรู้ว่าเงินเราได้มาจากอะไร แล้วก็เอาไปกรอกเงินได้ประเภทอะไรนะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้เงินเดือนก็กรอกตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย สี่สิบวงเล็บหนึ่งนะคะ เป็นมาตราเขาอะนะ อ่ารับจ้างฟรีแลนซ์รับจ้างทั่วไปนะคะ ของพิมพ์เนี่ยจะมีเงินได้ตรงนี้นะ ขายคอร์สออนไลน์นะ ปีที่แล้วเปิดคอร์สออนไลน์นะคะ ซึ่งพิมพ์ไป search มานะว่าคอร์สออนไลน์เนี่ยมันเป็นเงินได้ประเภทอะไรนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บสองนะคะคลิกเข้าไปดูเขาก็บอก สี่สิบ วงเล็บสองนะ สามารถหักลดหย่อนได้ เหมาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ดูอีกเว็บหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็น สี่สิบ วงเล็บสอง เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นสอนออนไลน์แบบมีเช่าห้องอะไรเงี้ยเนี่ยเช่าสถานที่ลงทุนซื้ออุปกรณ์ ก็จะเป็น สี่สิบ วงเล็บแปด ก็ได้นะ เออ มันแล้วแต่เรานะ อย่างของพิมพ์พิมพ์ก็จะพิจารณาว่าเป็น สี่สิบ วงเล็บสอง นะอ่าพิมพ์ก็จะเอาเงินที่พิมพ์ขายคอร์สออนไลน์เนี่ยนะ มากรอก สี่สิบ วงเล็บสอง นะคะ ตรงนี้นะ เวลาจะกรอกนะคะ เราก็คลิกตรงระบุข้อมูลนะคะ มันจะมีคำว่าระบุข้อมูลเนี่ยนะ ตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะกรอกนะ คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็ใส่เงินได้ของเรานะคะ ใส่เข้าไปเลยนะ มีหักภาษีหน้าที่จ่ายไหมนะคะ ไม่มีนะคะ พิมพ์ก็รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนี่แหละนะคะ ก็ไม่มีนะคะ ผู้จ่ายเงินได้ก็ไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เออ สมัยนี้ ไม่รู้สมัยก่อนอาจจะต้องใส่นะ ตอนนี้เราสามารถใส่แต่เงินที่เราได้มานะคะ แล้วก็บันทึกได้เลยนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะมีเงินได้จากการ ขายภาพออนไลน์นะคะ ขายไฟล์ขายอะไรเนี่ยแหละที่เป็นออนไลน์นะ เอามารวมทั้งหมดเลยนะคะ เป็นค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะ สี่สิบ วงเล็บสามนะคะ ซึ่งเงินที่เอามาใส่ตรงนี้ก็คือเงินที่พิมพ์ถอนจาก Payoneer นะคะ เข้ามาแบงก์ของเรานะ เดือนไหนถอนเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็จดไว้จดไว้นะคะ แล้วก็เอามาบวกกันนะคะ อ่า ทั้งปีที่เราได้นะคะ ก็เอามากรอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกประเภทธุรกิจนะคะ พิมพ์ก็เลือกเป็นค่าแห่งลิขสิทธิ์นะคะ เงินได้ทั้งหมดนะคะ ก็กรอกเข้าไปนะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ อันนี้คือบางคนก็จะจะกรอกนะ คือภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย มันก็คือภาษีหักเขาเขาหักหน้าที่จ่าย ก่อนที่จะจ่ายตังค์ให้เรานะคะ ซึ่งเขาหักไหม เขาหักนะคะ เป็นต่างประเทศนะที่หักไปนะ ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock iStock อะไรต่างๆนะ เว็บทางอเมริกานะคะ เขาก็หักไปนะ Canva อะไรเงี้ยก็หักนะ Freepik Flaticon อะไรเงี้ย เขาก็หักเราไปนะคะ แต่ว่าพิมพ์ไม่ได้เอามากรอกนะคะ คืออันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณเพื่อนๆนะ ถ้าเอาตามหลักจริงๆที่อ่านมานะคะ มันเอามากรอกได้นะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่นั้นด้วยนะคะ เพื่อนพิมพ์บางคนเนี่ย เขาก็เอาใบใบเนี่ย บางคนไม่ได้ยื่นออนไลน์นะ ไปหาเจ้าหน้าที่โดยตรง เจ้าหน้าที่บอก อ่ะ ใบนี้เหรอ ใบนี้ไม่เอา ใบนี้ไม่ใช้ อะไรเงี้ย มันคือใบ หนึ่งศูนย์สี่สอง เอส นะคะ เป็นใบหักภาษีหน้าที่จ่ายของ ของเว็บสต็อกต่างๆนะ เช่น Shutterstock อะไรเงี้ย เขาก็ไม่เอานะ คือ นั่นแหละ ก็เจ้าหน้าที่ไม่เอานะคะ <laughs> แล้วเราจะทำยังไงก็เขาไม่เอานะคะ อ่ะนะ หรือบางคนอยากจะไปขอใบ อ่า ใบ อาร์ โอ สองสอง นะคะ เป็นใบ อ่า Certificate of Residence นะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาดูเรื่องของเนี่ยแหละที่เรายื่นแบบภาษี เจ้าหน้าที่บอกอันนี้อะไรหักหักหักภาษีหน้าที่จ่าย อ่า เขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณเพื่อนๆเลยนะ ก็นะ แต่ว่าพิมพ์ใส่เป็นศูนย์บาทนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ เลขผู้จ่ายเงินได้นะคะ ไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ แต่ทุกทีเนี่ย เมื่อก่อนนี่ไม่กรอกมันจะไม่ผ่านหน้านี้นะคะ ตอนนี้ไม่กรอกก็ได้นะคะ ส่วนวิธีการหักค่าใช้จ่ายนะคะ พิมพ์ก็เลือกแบบหักเหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นความแบบง่ายๆ สะดวกสะดวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกบันทึกนะคะ เป็นรายได้นะ ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สาม นะคะ บันทึก และพิมพ์ก็มีรายได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ จากการลงทุนนะคะ ก็คือพิมพ์ไปซื้อหุ้น หุ้นในตลาดหลักทรัพย์เรานี่แหละนะคะ แล้วก็ได้ปันผลมานะคะ ก่อนที่เขาจะจ่ายปันผลให้เรา เขาก็จะ เสียภาษีนะ จ่ายมันโดนหักภาษีไปแล้วนะคะ พิมพ์ก็จะเอาเงินที่ได้จากปันผลเนี่ย มาใส่ด้วยนะคะ ซึ่งมันคือช่องนี้นะคะ เงินปันผลเนี่ยนะ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ ขอไข่นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราซื้อหุ้นกี่ตัวหุ้นอะไรจ่ายปันผลให้เราเนี่ยนะ เราก็เอามากรอกนะคะ ซึ่งมันมีวิธีการกรอกง่ายๆ ก็คือเราสามารถไปดาวน์โหลดไฟล์นะคะ มันจะเป็นไฟล์ที่รวบรวมว่าหุ้นอะไรจ่ายตังค์ให้เราเท่าไหร่นะ ปันผลเท่าไหร่ แล้วมันหักอะไรยังไงนะ เราไม่ต้องมากรอกเองนะคะ วิธีการไปเอาไฟล์ก็คือว่าเพื่อนๆต้องมีตรงนี้นะคะนี่ Investor Portal นะ ก็สมัครสมาชิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้พิมพ์สมัครสมาชิกแล้วนะ เข้าสู่ระบบนะคะ อันนี้เขาก็จะมีนี่เลยนะคะ ไฟล์ยื่นภาษีนะคะ เราสามารถเนี่ยมาเอาไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะ ขอของปี สองห้าหกห้า นะคะ เลือกรูปแบบไฟล์เป็นแบบสำหรับยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ เราก็จะได้เป็นไฟล์มานะ แล้วเราก็เอามาอัปโหลดใส่หน้านี้ของการยื่นภาษีนะคะ มันก็จะ list รายชื่อหุ้น มาเลยนะคะ ว่าอะไร เสียภาษีเท่าไหร่ เงินปันผลเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้สะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องกรอกเองนะคะ พิมพ์ก็โอเคตามนั้นเลยนะคะ ก็คลิกบันทึกนะคะ ตอนนี้เราก็จะเสร็จขั้นตอนการกรอกเงินได้แล้วนะคะ ก็คลิกถัดไปนะคะ ทีนี้มากรอกตรงส่วนของค่าลดหย่อนต่อนะคะ ตรงนี้ก็กรอกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ลดหย่อนส่วนตัวนะคะ หกหมื่น บาท ตรงนี้ลดหย่อนลูก แล้วก็ลดหย่อนบิดามารดาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ของพิมพ์ไม่มีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นค่าลดหย่อนทางด้านการออมการลงทุนนะคะ ของพิมพ์ก็จะมีกอชนะคะ กรอกไปนะ ประกันสังคมไม่มี เบี้ยประกันชีวิตมีนะคะ กรอกไป เบี้ยประกันสุขภาพกรอกไปนะคะ ตรงนี้ตัวเลขนี้ก็จะ ได้มาจาก บริษัทประกันนะคะ ที่เราไปทำประกันกับเขานะคะ เขาก็จะสรุปมาให้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพวก อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นะคะ ของพิมพ์มี เอส เอส เอฟ นะคะ พิมพ์ซื้อไว้ก็กรอกไปนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ อันนี้ของพิมพ์ก็ไม่มีนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สี่นะคะ เงินบริจาคนะคะ ของพิมพ์นะมีบริจาคให้มูลนิธิโรงพยาบาลนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกถัดไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงหน้าตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ เขาก็จะ สรุปเงินได้ให้เรานะคะ ว่าเราเงินได้เท่าไหร่นะคะ หักภาษีไปแล้วเท่าไหร่นะคะ หักค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ลดหย่อนเท่าไหร่นะคะ เงินบริจาค หักไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รวมเงินได้ที่ถูกนำไปคำนวณภาษีนะคะ เป็นเงินเท่านี้นะคะ เขาก็จะคำนวณภาษีให้เรานะคะ เสร็จสรรพสุดท้ายนะคะ บรรทัดที่เราสนใจก็คือบรรทัดล่างสุดนะคะว่าเราต้องเสียภาษีกี่บาทนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ย เฮ้ย น่าจะเสียภาษีประมาณเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปนี้นะ iTax นะคะ แอป iTax นะคะ ของคุณอาจารย์มิกนะคะ เขาชื่อว่าอาจารย์มิกเป็นคนซีเรียสนะคะ เขาเนี่ย ก็ทำแอปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้เราช่วยคำนวณแล้วก็วางแผนภาษีนะคะ เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ใส่ลองกรอกกรอกข้อมูลดูนะคะ มันก็จะได้เป็นตัวเลขที่เราจะเสียภาษีนะคะ และเหมือนกับว่านะคะ ล่าสุดนี่เหมือนจะสามารถเอาไฟล์จากใน iTax ที่เรากรอกเนี่ย เอามาอัปโหลด ในสรรพากรได้เลยนะ เอ่อ เขาก็พยายามทำให้การเสียภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่ มันไม่ค่อยยุ่งยากนะ ให้มันอำนวยความสะดวกกับเรานะคะ เนาะ แบบจ่ายเงินนะ ให้มันง่ายๆนะ กลับมาดูของเรากันต่อนะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกดูรายละเอียด อ่า เรื่องของการหักค่าใช้จ่าย หักลดหย่อนอะไรต่างๆได้ ตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ เมื่อดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ เราสามารถผ่อนชำระได้ด้วยนะคะ ต้องการแบ่งชำระภาษีเป็นสามงวดไหมนะคะ พิมพ์ไม่ต้องการนะคะ พิมพ์จะจ่ายเลยนะ อ่า เขาให้ชำระภายในวันที่สิบเมษายนนะคะ เราจะอุดหนุนพรรคการเมืองไหมนะคะ เราก็เราไม่อุดนะคะ อ่ะโอเค คลิกถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะ ภงด เก้าสิบ ของเรานะคะ ให้เราตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกยืนยันการยื่นแบบนะคะ ยื่นแบบสำเร็จนะคะอ่าเขาก็จะบอกว่าได้รับข้อมูลตามแบบภงด เก้าสิบ ของท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินกันเลยนะคะ ก็คลิกตรงชำระภาษีนะคะ หน้านี้นะคะก็จะมีให้เราเลือกชำระเงินได้หลายแบบนะคะ พิมพ์ก็จะจ่ายผ่าน credit card ก็แล้วกันนะ คลิกไป ซึ่งถ้าใครจะจ่ายผ่าน credit card เนี่ยนะ มันจะมีเวลาด้วยนะ ว่าให้ชำระได้ก่อนสี่ทุ่มก่อนสองทุ่มอะไรเงี้ยนะ ของพิมพ์จะใช้ไทยพาณิชย์นะ ต้องชำระตอนอ่าก่อนสองทุ่มครึ่งนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย ฉันอยากจะยื่นแบบตอนตีสองแล้วจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตอะไรอย่างงี้นะ ก็ยื่นแบบไปก่อนแล้วก็ค่อยมาจ่ายตอนเช้านะคะ อ่าได้นะ อ่าส่วนพิมพ์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสองนาทีนะ จ่ายได้นะคะ ก็คลิกเลือกธนาคารนะคะ อ่า แล้วก็ชำระเงินนะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็ไม่ยากนะคะ เหมือนเราซื้อของทางเน็ตเลยนะคะ ก็กรอกเลขบัตร อ่า วันหมดอายุ ซี วี วี เนี่ยนะคะ Card Holder Name มากรอกไปเสร็จก็คลิก Continue Pay นะคะ เขาก็จะสรุปอีกครั้งนะคะ ก็ Continue Pay อีกรอบนะคะ ยืนยันนะคะ อ่า รับ โอ ที พี อีกรอบนะคะ Successful Payment นะคะ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ back to merchant นะคะ กลับไปที่หน้าร้านค้านะคะ กรมสรรพากรได้รับข้อมูลการชำระภาษีของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูนะคะ ชำระภาษีสำเร็จนะคะ รอออกใบเสร็จรับเงิน อ่าชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดเงินเท่านี้นะคะ ก็ปิดหน้านี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบผลการยื่นแบบดูนะคะ ว่ามันเสร็จหรือยังนะ มันก็ยื่นแบบชำระภาษีสำเร็จนะคะ รอออกใบเสร็จรับเงินนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง วันทำการนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ สำหรับใครที่อยากจะยื่นภาษีนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางนะ สำหรับวันนี้พิมพ์จาก Pimmy Planet Work Smart Be Rich สวัสดีค่ะ